ที่ภูหลง เวลาตีระฆังทำวัด วัดเช้าก็ดีวัดเย็นก็ดีหรือว่าตีระฆัง บิณฑบาตก็ดี หมาทุกตัวในวัดก็จะหอน ตีทีมันก็หอนทีตีห่างก็หอนห่างเลิกตีมันก็หยุดหอน แล้วก็มานั่ง เรียกว่ามายืนหอนอยู่ใกล้ๆระฆังเลย คนเห็นก็หัวเราะ เพราะว่ามันเหมือนกับ กดปุ๊บติดปั๊บ แต่ที่จริงถ้าพิจารณาให้ดี คนเราก็แบบนี้เหมือนกัน มันไม่ใช่เป็นแต่เฉพาะกับ หมาหรือว่า สัตว์เท่านั้น คนเรา เวลาตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง เช่น ได้ยินเสียงคนมาด่า ความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นก็คือโกรธ มันเกิดขึ้นทันที ได้ยินปุ๊บโกรธปั๊บหรือว่าได้ยินปุ๊บก็ทุกข์ปั๊บ บางทีเสียงบางอย่างก็ ทำให้ต้องอยู่เฉยไม่ได้ เช่นพอได้ยินเสียงโทรศัพท์ คนจำนวนไม่น้อยก็จะ ขยับทันที อาจจะวิ่งไปรับทันที เหมือนกับว่า เสียงนี้มันเป็นตัวกระตุ้นตัวดึงให้คนนี่ต้องวิ่งเข้าไปหา มันเป็นอาการที่เรียกว่า ได้ยินปุ๊บก็วิ่งปั๊บเลย มันเป็นอัตโนมัติ ให้ลองสังเกตดูว่าเรามี ปฏิกิริยาแบบอัตโนมัติแบบนี้นี่ บ่อยไหม มันไม่ใช่แค่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง บางทีใจคิดนึกแค่นั้นแหละ ใจคิดนึกถึงคนที่เราไม่ชอบหน้า ก็จะเกิดความรู้สึก ทุกข์หรือว่าเกิดความ ขุ่นเคืองใจขึ้นมาทันที แล้วก็โดยไม่รู้ตัวก็อาจจะเกร็งอาจจะกำหมัดตัวเกร็งหายใจ เปลี่ยนไป ปฏิกิริยาแบบนี้มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่มันไม่ใช่เกิดขึ้นเองนะ ใจของเราไปทำให้มันเกิดมีขึ้น การที่เราพอตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง หรือว่าใจคิดนึก แล้วเราก็มีปฏิกิริยาขึ้นมาทันที แต่ถ้าสังเกตให้ดีเนี่ย มันจะมีตัวเวทนาขึ้นมาก่อน ตาเห็นรูป อันนี้เราเรียกว่าผัสสะ หูได้ยินเสียง ใจคิดนึก อันนี้เรียกว่าผัสสะ พอผัสสะเกิดขึ้น ตามมาทันทีก็คือเวทนา จะเป็นทุกขเวทนาหรือสุขเวทนาก็ตาม ทุกขเวทนาก็จะ สังเกตได้ชัดหน่อย ได้ยินเสียงดัง เสียงเครื่องจักร เสียงรถแบ็คโฮมันกระหึ่มอยู่ข้างๆ พอได้ยินปุ๊บนี่ ทุกขเวทนาเกิดขึ้นทันที คือความรู้สึก ไม่สบายหู ไม่สบายใจ แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือตัวอารมณ์ อารมณ์ก็คือว่า ความไม่ชอบ ความขุ่นเคือง ความหงุดหงิด หรือว่าความโกรธ อันนี้ถ้าเราเรียกเป็นตามภาษาบาลีก็คือสังขาร สังขารในขันธ์ห้า ในขันธ์ห้าก็มีรูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ สังขารตัวนี้นี่ หมายถึง อารมณ์ความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบวกฝ่ายลบ รวมทั้งความอยากความโกรธความเบื่อ สังขารนี่ในบาลีมันมีความหมายหลายอย่าง เช่นถ้าเราพิจารณาสังขาร สัพเพสังขาระอนิจจา สังขารในที่นี้มีความหมาย ทั้งรูปร่าง ร่างกายของเรา แล้วก็จิตใจด้วย แต่ว่าสังขารในขันธ์ห้าเนี่ยเขาจะเจาะจงเฉพาะ ความนึกคิด หรืออารมณ์ปรุงแต่ง ให้ลองสังเกตดูพอตากระทบรูปหูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รส หรือว่า มีสิ่งมาสัมผัสกาย อันนี้สิ่งมาสัมผัสกาย เช่นความร้อนนี่ก็ชัดเลย พอความร้อนมากระทบกับกายเข้า ทุกขเวทนาเกิดขึ้นทันที แต่ว่า บางอย่างนี่มันไม่ใช่เป็นทุกขเวทนาทางกาย แต่เป็นทุกขเวทนาทางใจ เช่น ได้ยินคำด่า ได้ยินคำตำหนิ หรือเห็นคน ไม่สัมมาคารวะเรา หรือว่าทักแล้วไม่ตอบ เกิดทุกขเวทนาขึ้นมา แต่ตอนนี้เป็นทุกขเวทนาทางใจ เราก็เรียกว่าไม่สบายใจ และถ้าปล่อยต่อไปเนี่ย มันก็จะเกิดความโกรธขึ้นมา ตัวสังขารก็จะทำงานทันที ลองสังเกตดูก็จะมีจังหวะแบบนี้แหละ คือผัสสะเวทนาสังขาร และตัวสังขารนี้ก็จะปรุงเป็นความอยากความไม่อยาก เช่นเสียงดังจากรถแบ็คโฮอยู่ใกล้ๆ เราเกิดทุกขเวทนาขึ้น เกิดความไม่พอใจ เกิดความหงุดหงิด เราก็อยากจะให้มันไปที เมื่อไหร่มันจะไปสักทีเนาะ หรือมิฉะนั้นเราก็เกิดความอยากที่จะหนีออกจากที่นั้น อยากจะเดินไปไกลๆให้ห่างเสียงพวกนี้ หรือเราได้ยินคำตำหนิของใครเกิดทุกขเวทนาขึ้นมาที่ใจ ก็เกิดความโกรธความ โมโห เกิดพยาบาทขึ้นมาคราวนี้แหละ ก็อยากจะทำร้ายเขาละ อยากจะให้เขา ได้รับ ความทุกข์หรือว่ามีอันเป็นไป อันนี้เราเรียกว่าตัณหา อันนี้มันเป็นสายเลยนะ เราสังเกตดูมันจะเป็นสายผัสสะเวทนา แล้วก็ตัณหา ลองสังเกตดูให้ดีแล้วคนเราส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่ว่าจะผัสสะนั่นจะเป็นการรับรู้ สิ่งที่เป็นลบหรือเป็นบวกก็ตามเช่น ได้รับคำชม หูได้ยินคำชม ก็เกิดสุขเวทนาขึ้นมาที่ใจ แล้วถ้าเป็นคำชมที่อ่อนหวานก็เป็นสุขเวทนาทางกายไปด้วยนะมัน นุ่มหูนะ แล้วก็เกิดความรู้สึก ปิติเกิดความรู้สึกพองโตขึ้นมาเกิดตัณหาอยากได้อยากฟัง แบบนี้อีก บางทีก็จำเอาไว้เลยจำเอาไว้ติดตาติดใจ กลับไปบ้านแล้วนอนแล้วก็ยังคิดถึงมัน อันนี้ก็อุปาทานแล้วล่ะ แล้วทั้งนี้เนี่ยมันปรุงกันเป็นสายนะ แต่ถามว่ามันต้องเป็นอย่างนี้เสมอไปไหม อันนี้ไม่จำเป็น อาการอย่างนี้เกิดขึ้นได้เมื่อเราไม่มีสติ ในขั้นผัสสะ ผัสสะไม่มีสติ แล้วก็ไม่มีสติเรื่อยมาพอเกิดทุกขเวทนาขึ้นมาหรือเกิดสุขเวทนาก็ตามก็ไม่มีสติ มันก็ไปเลย ปรุงเป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึก ชอบไม่ชอบโกรธคับแค้นแล้วก็ปรุงเป็นตัณหา อันนี้มันเริ่มต้นจากการที่ไม่มีสติ แต่ว่าคนเราไม่จำเป็นต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามกระแสแบบนี้ก็ได้ ถ้าเรามีสติขึ้นมาเนี่ยในขั้นผัสสะหรือในขั้นทุกขเวทนาหรือสุขเวทนาก็ตาม สบายกายสบายใจ หรือว่าทุกข์กายทุกข์ใจก็ตามพอรู้มันก็หยุดเท่านั้นนะมันก็ไม่ปรุงเป็นความโกรธความหงุดหงิด มันก็จะไปอีกทางหนึ่ง ความรู้สึกนึกคิดของเราก็ไปอีกทางหนึ่ง ก็คือว่า พอรู้เท่าทันพอรู้ทันความทุกข์ความสุขที่เกิดขึ้นที่เราเรียกเวทนา พอรู้เท่าทันเนี่ยมันไม่ปรุงเป็นความโกรธความคับแค้นหรือความโมโห ไอ้ตรงนี้แหละ มันก็เปิดช่องให้เราพิจารณา มันได้เช่น เขาว่าเราเขาตำหนิเราเกิดทุกขเวทนาเกิดความไม่สบายใจขึ้นมาพอมีสติรู้ มันก็เปิดช่องให้ ปัญญาเข้ามาทำงานได้ เช่นเราก็อาจจะมาพิจารณาว่าที่เขาพูดอย่างนี้เพราะเขาไม่เข้าใจเรานะ เขาถึงพูดอย่างนี้ คิดแบบนี้มันคิดได้ถ้าไม่เผลอให้ความโกรธมันเกิดขึ้นมาเสียก่อน แต่ถ้าปล่อยให้ความโกรธความหงุดหงิดเกิดขึ้นมาแล้วนี่มันจะคิดแบบนี้ไม่ได้ จะคิดว่าที่เขาพูดอย่างนี้เพราะเขาไม่เข้าใจเรานะ คิดงี้ไม่ได้ หรือว่า จะคิดแบบที่เรียกว่า โยนิโสมนสิการ ก็คือว่า ที่เขาพูดมานี้ มันน่าคิดไหม มันจริงหรือเปล่า ที่เขาตำหนิเราอย่างนี้ ลองพิจารณาดูดีๆสิมันอาจจะมีประโยชน์ อาจจะทำให้เราได้คิดก็ได้ คือมองว่าคำตำหนินั้นมันมีประโยชน์ เราก็ต้องรู้จักเลือกใช้ประโยชน์ แล้วพอคิดแบบนี้เข้านะมันก็ไปอีกทางหนึ่งอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดมันก็ไปอีกทางหนึ่งแทนที่จะปรุงเป็นความโกรธความอยากจะตอบโต้เขา มันก็ไปอีกทางหนึ่ง หรือเวลาได้ยินคำชมถ้าไม่มีสติก็ใจก็พองโต นะเกิดความเคลิ้มแล้วก็ อาจจะรู้สึก อยากจะได้ยินได้ฟังแบบนี้อีกแต่ว่าพอมันเกิดสุขเวทนาขึ้นมาแล้วเรารู้ทัน ก็เตือนใจว่าคำชมวันนี้นะ วันนี้เขาชมเรา วันนี้ได้คำชมพรุ่งนี้ก็อาจได้คำตำหนิหรือถูกตำหนิก็ได้ อย่าไปประมาทอย่าไปหลง มันก็ทำให้เราไม่เคลิ้มไปกับคำชมนั้น เรียกว่าจิตเป็นปกติเป็นอุเบกขาได้ เนี่ยเราควรเปิดโอกาสให้ใจเรา หรือความรู้สึกนึกคิดของเราออกมาทางนี้บ้าง ที่ผ่านมานี่เราปล่อยให้ใจเราคิดไปแต่ ในลู่เดียวทางเดียวหรือว่า ในร่องเดียว ก็คือว่า พอได้ยินปุ๊บเกิดผัสสะขึ้นมาก็เอาเลยไปทางนี้เลย เวทนาตัณหา อุปาทานเลย ไม่ว่าจะได้ ฟัง หรือได้ยินสิ่งที่ดีหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีแล้วถ้าไปทางนี้ไปตัณหาอุปาทานเนี่ย อารมณ์ก็จะครอบงำเราตัณหาก็จะครอบงำเรา ได้ยินได้ฟังหรือได้สัมผัสอะไรที่ชอบ มันก็อยากจะได้อย่างเดียวอยากจะครอบครองอย่างเดียวอย่างเด็กสมัยนี้ ได้ยินได้เห็น ได้กิน หรือว่าได้สัมผัสอะไรที่พอสบายใจเกิดความสุขขึ้นมา ก็อยากจะได้อย่างเดียวเลย บอกให้พ่อให้แม่หาซื้อมาให้อะไรต่างๆแบบนี้ไม่เป็นอันทำอะไรนอกจากว่าขอให้ฉันได้มาถ้าไม่ได้มา หรือถ้าไม่มีเงิน ถ้าพ่อแม่ไม่ให้ ก็อาจจะไปขโมยหรือว่าอาจจะไปค้ายาหรือว่าอาจจะไปขายตัว อันนี้เพราะอารมณ์มันพาไป คนเดี๋ยวนี้นี่ปล่อยให้อารมณ์พาไปมาก อันนี้เรียกว่าถูกชักจูงด้วยอารมณ์ หรือด้วยความรู้สึก เพราะว่า ใจนี่มันถูกขีดให้มันไปในร่องนี้ มาตั้งแต่เล็กแล้ว พ่อแม่เวลา ให้เด็กกินอะไร หรือว่าให้เด็กเล่นอะไร ก็จะถามว่าสนุกไหม อร่อยไหม แต่ไม่ค่อยได้ถามว่า มันเป็นยังไงมันทำงานด้วยอะไรทำไมมันถึงวิ่งได้ทำไมมันถึงเคลื่อนไหวได้ คือไม่ได้กระตุ้นให้เกิดปัญญาแต่ไปสนใจแต่เรื่องอารมณ์ความรู้สึกคือชอบไม่ชอบ อันนี้เนี่ย การที่เราปล่อยใจให้มันไปตามอารมณ์เนี่ย ไปลู่นี้ไปล่องเนี่ยอยู่บ่อยๆอยู่บ่อยๆมันก็ทำให้เรา เป็นอยู่ด้วยความรู้สึกความรู้สึกในที่นี้ไม่ใช่ความรู้สึกตัวนะแต่หมายถึงอารมณ์ความรู้สึก ก็คือความชอบไม่ชอบ จะทำอะไรก็เพราะว่า ชอบจะไม่ทำอะไรเพราะไม่ชอบ แต่ไม่ได้พิจารณาว่ามันดีไม่ดี ไอ้ของบางอย่างไม่ชอบแต่มันดีก็ไม่เอา เช่นเรียนหนังสือหรือกินยากินยามันขม นะฉันไม่ชอบฉันไม่เอา อะไรที่ชอบ ทั้งที่ไม่ดีก็เอาเพราะว่าไม่ได้ถูกฝึกมาให้ใช้ความคิด แต่ว่าถูกเลี้ยงดูมา หรือถูกฝึกมาเพื่อให้ใช้แต่ความรู้สึก คือปล่อยให้ความรู้สึกมันเกิดขึ้น เวลาตากระทบรูปหูได้ยินเสียงก็ไปทาง ด้านความรู้สึก ไอ้การทำแบบนี้ก็ทำให้เราเป็นทาสของสิ่งเร้าภายนอก เป็นทาสของ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ถ้าเป็นรูปรสสิ่งกลิ่นเสียงสัมผัสที่น่าพอใจก็เป็นสุขถ้าเจอรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ไม่น่าพอใจก็ทุกข์ และชีวิตแบบนี้มันก็หาความสุขไม่ได้ตลอด เราต้องไปอีกทางหนึ่ง นะก็คือการ ทำให้เวลามีผัสสะขึ้นมานี่ก็ให้มีสติเอาไว้ พอมีสติเอาไว้ในขั้นผัสสะหรือในขั้นเวทนา ใจมันก็จะไม่แล่นไปทางด้านอารมณ์ความรู้สึกเหมือนเคย พอเรารู้เท่าทันในเวทนา ไม่ว่าจะเป็นสุขเวทนาทุกขเวทนารู้ทัน ปัญญามันก็เข้ามารับช่วงต่อได้ ไม่ว่าจะได้ยินได้ฟังอะไร ก็เปิดโอกาสให้ใจเราได้พิจารณาไปในทางที่ถูก เวลาเผลอโกรธขึ้นมา เวลาใครเขาตำหนิแล้วเราเกิดเผลอโกรธขึ้นมาแต่ว่าพอรู้ทันความโกรธนั้นสติเข้ามาทำงานได้ทัน มันก็เปิดโอกาสให้ได้คิดไปในทางที่เป็นกุศลได้ เช่นแทนที่จะโกรธว่าทำไมเขาว่าฉันทำไมเขาว่าฉันก็ได้คิดขึ้นมาว่า ทำไมเราต้องไปทุกข์เพราะลมปากของเขาด้วย ไม่เห็นต้องน่าทุกข์เพราะลมปากของเขาเลย ในการคิดแบบนี้แหละ ที่มันช่วยทำให้เรา เป็นอยู่ด้วยสติเป็นอยู่ด้วยปัญญามากขึ้นเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยเปิดโอกาสให้ ความคิดแบบนี้ที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการหรือการคิดถูกคิดชอบคิดเป็นนี่มันเข้ามาทำงาน เพราะเราขุดล่องความคิดเอาไว้ให้มันไปในแนวเดียว มันก็เหมือนความคิดของเราเป็นกระแสก็เหมือนกับน้ำ ถ้ามันมีอยู่ร่องเดียวก็ไปทางนั้นแหละ แล้วเราก็เอาแต่ขยายร่องให้มันกว้างกว้างขึ้นกว้างขึ้นเหมือนกับที่รถแบ็คโฮนี่เขา มาขุดร่องขยายร่องให้มันกว้างขึ้น ก็ทำให้ มันคิดไปในทางนี้ทางเดียว ถึงเวลาแล้วที่เราต้องขุดล่องความคิดให้มันไปอีกทางหนึ่ง คือไปในทางฝ่ายกุศล ก็โดยการที่เรามีสติ มีสติในขั้นผัสสะมีสติในขั้นเวทนาไม่ว่าจะเป็นสุขเวทนาทุกขเวทนา และตรงนี้แหละที่มันจะเปิดช่องให้ปัญญาเข้ามา เปิดช่องให้โยนิโสมนสิการเข้ามา เวลาเจ็บเวลาป่วยแทนที่จะเอาแต่ คร่ำครวญทุกข์เพราะว่าไม่ทันทุกขเวทนา พอรู้ทันมันก็ได้คิดขึ้นมา ไอ้ที่การเจ็บป่วยนี่มันแสดงว่าเราใช้ชีวิตไม่ถูกต้องนะ เราทำอะไรผิดพลาดบ้างหรือเปล่าเราใช้ชีวิตไม่ถูกต้องตรงไหนบ้างหรือเปล่าใคร่ครวญขึ้นมาแล้ว ก็ได้ประโยชน์จากความเจ็บความป่วย อย่างที่บอกนะว่าเราเจออะไรก็ตามไม่สำคัญเท่ากับว่าเราเจออย่างไร เจออย่างไรก็หมายความว่าเรามีสติเรามีปัญญาพิจารณา หรือว่าหาประโยชน์จากอาการเหล่านั้น เช่นเวลาเงินหายเงินหายทีแรกก็ทุกข์ แต่ว่าถ้าเรามีสติ มันทุกข์ไปได้ไม่นาน ทันทีนั้นก็จะเกิดได้คิดขึ้นมาว่า เงินหาย100 บาทก็ดีกว่าหาย1,000 บาท พอคิดแบบนี้เข้ามันก็หายเสียดายก็หายทุกข์บางทีก็อนุโมทนาไปด้วยซ้ำ หรือบางคนก็คิดแบบนี้ว่า เคยเอาเงินเข้าไปมั่ง ตอนเด็กๆฉันอาจจะเคยขโมยเงินเข้าไปมั่งหรือว่าชาติที่แล้วฉันเคยเอาเงินเข้าไป ถึงตอนนี้ก็คืนเข้าไปก็แล้วกัน คิดแบบนี้มันก็หายทุกข์ อันนี้เราก็เรียกว่าเป็นการคิดแบบโยนิโสมนสิการคือการคิดเป็นคิดชอบคิดแบบเล้ากุศล ถ้าเราคิดแบบนี้บ่อยๆมันก็กลายเป็นร่องความคิดอีกร่องหนึ่งทีแรกร่องนี้ก็อาจจะเป็นร่องเล็กๆนะแต่เราคิดบ่อยๆคิดบ่อยๆคิดบ่อยๆเจอบ่อยๆมีผัสสะเกิดขึ้นเกิดเวทนาขึ้นแล้วก็ เราได้คิดในเชิงแบบนี้ขึ้นมาบ้าง มันก็เหมือนกับว่าร่องความคิดก็ค่อยๆค่อยๆลึกขึ้นค่อยๆลึกขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นต่อไปมันกลายเป็นร่องใหญ่ ความคิดมันก็เหมือนกระแสน้ำเวลาน้ำมันเปลี่ยนทางก็เพราะเหตุนี้แหละ น้ำเปลี่ยนทางก็เพราะว่ามันมีร่องใหม่ที่มันดีกว่าที่มันใหญ่กว่า ที่มันลึกกว่า ร่องน้ำก็เปลี่ยนทาง ความคิดของเราก็เหมือนกันมันควรจะต้องเปลี่ยนทาง ที่แล้วมามันไปทางเดียว ไปในทางที่เรียกว่า ก่อให้เกิดทุกข์ ก็คือเกิดผัสสะแล้วก็ไปเวทนาเวทนาและตัณหาอุปทานเลยแล้วก็ภพชาติ ชรามรณะ อันนี้เรียกว่ากระแสของความคิด ของความรู้สึกนึกคิดของคนทั่วไปที่ไม่มีการศึกษาไม่มีการศึกษาในที่นี้หมายถึง ไม่ใช่หมายถึงเรียนสูงนะแต่หมายถึงว่าไม่ได้ฝึกฝนจิตใจเอาไว้ แต่ถ้าเราเป็นผู้ที่มีการปฏิบัติเป็นผู้ที่มีการฝึกฝนจิตใจ เราก็จะขุดร่อง เราก็จะสร้างร่องใหม่ให้แก่จิตใจของตัวให้แก่ความคิดของตัว เวลาเกิดผัสสะขึ้นมามันก็จะไปอีกร่องหนึ่งเลยก็คือเกิดสติขึ้นมา ไม่ว่าจะเกิดทุกขเวทนาสุขเวทนา เอาเลยตอนนี้สติ ปัญญามารับช่วง นะการคิดที่เป็นกุศลการคิดที่ถูกต้อง มันก็มารับช่วง ไม่ว่าจะเจอคำตำหนิไม่ว่าจะเจอคำชม นะไม่ว่าจะสูญเสียเงินหายไม่ว่าจะ ประสบความพลัดพราก ไม่ว่าจะเจ็บจะป่วย หรือไม่ว่าจะได้โชคได้ลาภมันก็ไม่ไปในทางอกุศล มันก็ไปในทางกุศลเพราะว่าเราได้คิดขึ้นมา เวลาได้โชคได้ลาภ ก็จะคิดแต่ในแง่ที่ว่า เราจะใช้เงินนี้อย่างไรดีที่จะให้เกิดประโยชน์ไม่ใช่แก่เราเองแต่คนอื่นด้วย ไม่ใช่ว่า พอได้อะไรขึ้นมาก็จะเก็บเอาไว้คนเดียว หรือเวลามีคน มาชวนให้เราไปทำอะไร ไอ้ลองความคิดเดิมก็จะถามว่าทำแล้วฉันจะได้อะไร เดี๋ยวนี้คนจะถามตรงนี้บ่อยทำแล้วฉันจะได้อะไร คนอยู่ในร่องนี้เนี่ย เหมือนกับชาวบ้านเดี๋ยวนี้ เวลาจะ ขุดถนน เวลามีปัญหาเช่นจะ ซ่อมถนนจะสร้างสะพาน ก็จะถามขึ้นมาเลยว่า จะได้เงินมาจากไหน อบต.ให้เงินมาหรือเปล่า รัฐบาลให้เงินมาหรือเปล่าถ้าอบต.ไม่ให้เงินมารัฐบาลไม่ให้เงินมาฉันไม่สร้าง หรือบางที มีคราวเคยมีคนมาเห็นศาลา ของสุกโตนี่แหละ สมัยนั้นก็ยังไม่ได้มี การก่อสร้างแบบนี้ก็มีแต่ ศาลายกพื้นไม่ได้ปู ไม่ได้เทปูนด้วยซ้ำ คนจากที่ไหนมาถามมาเห็นก็เห็นว่าศาลามันใหญ่ก็เลยถามว่า ได้เงินจากที่ไหนมา คือเขาคิดแต่เพียงว่าจะทำแล้วก็ตามมันต้องมีคนอื่นให้เงินมา จะทำเอง ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนี่ไม่ได้ ทีนี้ชาวบ้านคิดแบบนี้คือคิดในแง่มุมเดียวคือว่าจะทำแล้วก็ต่อเมื่อมีคนให้เงินถ้าไม่มีคนให้เงินฉันไม่ทำทั้งที่ มีกำลังวังชาอยู่เยอะ เดี๋ยวนี้เราจะเห็นเวลามีการร้องทุกข์ตามโทรทัศน์ บางทีก็จะมีคน ชาวบ้านรูปร่างกำยำ 10-20 คน มาเรียกร้องรัฐบาลว่า ทำไมไม่มาช่วยซ่อมสร้างทางของในหมู่บ้านของฉันมันย่ำแย่แล้ว คือคิดแต่จะพึ่งคนอื่น แต่ไม่ได้คิดจะพึ่งตัวเอง อันนี้เป็นร่องความคิดที่เดี๋ยวนี้เป็นกันมาก รวมทั้งเวลาจะทำอะไรก็จะต้องถามว่า ถ้าไม่ถามว่าทำแล้วฉันจะได้แล้วก็จะถามว่าแล้วใครจะให้เงินมาทำแต่ว่าถ้าเรามีร่องความคิดอีกความคิดหนึ่ง ก็คือว่า แทนที่จะถามว่าทำแล้วฉันจะได้อะไรก็จะถามว่า ถ้าทำแล้วมันจะเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมไหมมันจะเกิดประโยชน์ต่อหมู่คณะหรือต่อสังคมหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นวิธีคิดซึ่ง นะมัน ก่อให้เกิดกุศล คนแต่ก่อนก็คิดแบบนี้กันไม่ได้คิดถึงตัวเองแต่คิดถึงส่วนรวม อันนี้เรียกว่าเป็นอยู่ด้วยสติและปัญญา ไม่ได้เอาความชอบใจไม่ชอบใจเป็นหลัก ถ้าเราคิดถ้าเรา สร้างทางหรือขุดร่องความคิดให้อีกร่องหนึ่งเป็นร่องที่ประกอบไปด้วยสติ นะปัญญาก็จะเกิด เราก็จะคิดไปในทางที่เป็นกุศล และการคิดแบบนี้ก็จะทำให้เราเป็นอยู่ด้วยปัญญา ไม่ได้เป็นอยู่ด้วยความรู้สึก เราจะไม่เอาความชอบใจไม่ชอบใจเป็นใหญ่ แต่เราจะเอาความชอบธรรม จะไม่เอาความถูกใจไม่ถูกใจเป็นใหญ่แต่จะเอาความถูกต้อง ของบางอย่างมันถูกต้องแม้ว่าจะทำให้เกิดทุกขเวทนาก็ต้องทำ เช่น นักเรียนเจอการบ้านเนี่ยมันทุกข์อ่ะเวลาทำแล้วทุกข์นะแต่ว่าทำแล้วเนี่ย เกิดสติปัญญาขึ้นมา นี่คนเราถ้าปล่อยให้ใจมัน ทำตามความถูกใจไม่ถูกใจเนี่ยชีวิตมันเจริญไม่ได้ แต่ถ้าเราเอาความถูกต้องเป็นใหญ่ ชีวิตก็จะมีแต่ความเจริญแต่ก็นี่จะเอาความถูกต้องเป็นใหญ่ได้ก็ต้องฝึกให้ใจเรานะมีสติ มีสติ เพื่อว่าไม่ว่าจะมีอะไรมากระทบไม่ว่าจะเจอผัสสะแบบไหนก็ตาม ก็จะไม่ปล่อยให้ทุกขเวทนาหรือสุขเวทนามันลากไปทางหนึ่ง มันลากไปทางตัณหาอุปาทาน แต่ถ้าให้มีสติมากำกับ ในผัสสะตั้งแต่แรกผัสสะทุกครั้งมีสติทุกครั้ง สตินั้นก็จะพาใจของเราไปอีกทางหนึ่ง ใหม่ๆมันก็ต้องใช้ความพยายามนะไม่ปล่อยใจให้ถูกทุกขเวทนามันหรือสุขเวทนามันลากไปในทางอารมณ์ความรู้สึก เพราะว่าเราฝึกเรามีนิสัยแบบนี้มานานแล้วนะ ทันทีที่เราได้ยินคำวิจารณ์เราก็โมโหทันทีอันนี้เราเป็นปฏิกิริยาเป็นนิสัยอย่างนี้มานานแล้ว สะสมนิสัยอย่างนี้มานานแล้วนะการที่จะคิดอีกทางหนึ่งรู้สึกอีกทางหนึ่ง มันยากแต่ถ้าเราทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆมันก็จะกลายเป็นนิสัยขึ้นมา พอกลายเป็นนิสัยแล้วคราวนี้มันง่าย มันจะเป็นปฏิกิริยาขึ้นมาเอง เจออะไรมากระทบ ก็จะไม่คร่ำครวญแล้ว นะแต่ว่า ก็จะใคร่ครวญว่ามันมีอะไรที่เป็นประโยชน์บ้างมันมีอะไรที่จะต้องแก้ไขบ้าง เรียกว่าได้ความรู้ตลอดเวลา เพราะเราลองมาสร้างร่องความคิด ของเรา ให้ไปอีกทางหนึ่งบ้างโดยอาศัยสติเป็นตัวชักนำ แล้วก็ให้ปัญญา หรือว่าการรู้จักคิดนะเป็นตัวรับช่วงต่อไป อันนี้ก็จะทำให้ชีวิตเราเจริญถ่ายเดียวนะไม่มีเสื่อม